สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน ระบบ ทำงานที่บ้านนะครับ เริ่มต้นนะครับ คอมทุกเครื่องจะมีการลงโปรแกรม AnyDesk นะครับ แล้วก็จะมี shortcut ของ VPN Login ซี เจ็ด แล้วก็มี Zoiper นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ERP ก่อนอื่นนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ตัว VPN แล้วให้เราลองเข้า ได ยู นะครับ ถ้าเข้าได้อย่างนี้คือปกตินะครับ จะใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ให้แจ้งทาง ไอ ที นะครับ ไอ ที จะทำการรีโมทโดยใช้ผ่านโปรแกรม AnyDesk ถ้าเวลาเราเปิดเข้ามาปุ๊บ ให้ให้บอกรหัสชุดนี้นะครับ ให้ทาง ไอ ที ไอ ที จะจะเข้าไปรีโมทแล้วก็ทำให้ สำหรับทำถ้า ได ยู ขึ้นแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าโปรแกรม ERP ได้เลย แบบนี้นะครับ โอเค